ใครด้วยพอดีแบบเออบอกไม้นะให้เจ๊ดู
เป็นเป็นสายของปู่เวทใช่ไหมคะเจ๊แมว
ใช่ค่ะ
เป็นสายของปู่เวทเลยนะครับ
ป๊าดเป็นบุญของเบิกทรัพย์เด้
จะปรึกษาเพิ่นตลอดเวลามีหยังเราจะปรึกษาเลาตลอด
ครับ
จะให้เลาถามปู่ให้ตลอด
พ่อข่อยนั่งทาเจ้าแล้วข่อยเป็นใจวิววิวเนาะเจตู่เออ
อืม
เป็นแบบ เป็นยังไงไม่รู้ไม่เป็นตาอยู่เลย
อืม
แล้วก็โทรหาจะมาตอนไหน
อื ม อืม
อยากให้มาเร็วๆ ไม่รู้เป็นไรอยากให้มาเร็วๆ มาตอนไหน เจตู่แล้วว่าก็โทรถามเนาะเจเนาะ
เพิ่งวางสายเสร็จแป๊บหนึ่งแมวก็มาถึง
เออ นั่นแหละ
อ๋อ
เบิกทรัพย์โทรไป
ในความรู้สึกแบบอยากอยากเร่งให้มาเร็วๆอย่างนี้นะ
ที่จริงเราเพิ่งจะแยกกันนะเพิ่งจะแยกกัน
อ๋อ
เมื่อกี้ก็อยู่ด้วยกันแหละ แต่ในความรู้สึกว่ามัน เป็นเอิ่นจังใดล่ะ
พี่พี่ก็มีสายหน้าใช่ไหมพี่เขาก็มีใช่ไหม
เออเป็นกระซับกระส่ายเป็นอยากให้มาเร็วๆจากเร่งเจตู้นะอืม
อันนี้อันนี้สายนาคเบิกทรัพย์นาคี
สายหน้า
ค่ะสายนาคปู่ท่านให้มา
เจ๊
ได้
สร้างตรง
เราไปถ่ายได้ไหม
แล้ว
นี้
เจ๊ตู่
ถ่ายได้นะถ่ายได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
ไปไปถ่าย
โอ้
วัดที่ละเจ
ถ่ายปูดิไปถ่าย
โอจะเป็นแฟนใช่ไหมที่
เราจ้าใช่
เป็นแฟน
แบบมีเซนส์
นี่แหละ เวลาจะทำอะไรจะถาม
เอาเอาเอาให้เพื่อนผู้ใดสิแต่งขันไปตั้งพุ่นบ่เจ
ไปให้ทางนู้นเลยค่ะ
โอเอาไปให้คนนั้นน่ะ เจนุชไปไปแม่ มาเบิ่งมาเบิ่งมามา
ฮะไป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 
อืมคึกคักนะคะ บรรยากาศ มีแต่สายบุญเข้ามาเนาะค่ะเนาะโอ้ยขนคิงลุกคักบัดนี้พี่น้องคือเป็นจังสี่ละเบิกทรัพย์ขนลุกมากเลยเนาะขนลุกมากเลยอ่ะ
โอ้ยพี่
คนชื่นคนล่า
ขนคิงลุกนี่หาเจอ
คนรู้ว่าเจ๊อ่ะเจ๊ตู่ส่งหรือพี่พี่ส่งก็ได้อ่านาคเหมือนกัน
เนี่ยให้เบิกทรัพย์เลย
เออให้เบิกทรัพย์
เบิกทรัพย์
ดอกไม้นะนะพ่อเอา
ค่ะเก็บดอกไม้มาฝากเลย
พี่ก็บอกว่ารู้สึกยังไงก็ไม่รู้ว่าอยากให้มาไวๆ
อยากให้มาไวๆแบบ มันมันแปลกๆอะนะอยากอยากให้เจ๊ตู่มาเร็วๆทั้งๆที่อยู่ด้วยกันนะเมื่อกี้นะ
แปลกๆ
เพิ่งจะเพิ่งจะ
แล้วก็เป็นแบบใจวิววิวๆน่ะ
เพิ่งจะเดิน
ในความรู้สึกน่ะ
น่ะ
วันนี้แปลกๆเลยจ้า
เปิดโชคเปิดลาภ
ลุย
ลุย
โอ้สา
ใส่รวมเป็นฟองเลย
ธุ
อืม
รวยเลย
ลุยดิ
ลุยลุยลุย
ดีไหมพ่อ
เป็นยังไงบ้างคะ
ถามถามปู่
น่ารวยอย่าหรอก
นะ
แสนเหมือน เรายิบระยับ
เรียว
เฮ้ยโอ้เพิ่นเห็นเป็นระยิบระยับเลย
ระยิบระยับ
นี่ไปยักเลย
อ่ะ
รวยได้บาเดี๋ยวกันรวย
แล้วปู่ไม่เห็นเลขมั่งเหรอปู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไอ้นั่นให้พี่แป๊บหนึ่ง
โอ
โอ้
เราต้องต้องดูสองที่เพราะว่ามีปูนสองปูนด้วยหน้าหน้า
โอ้ ปู่
ไหน
อันนี้
ท่าน
แรง
เขาไอ้นั่น
ท่านบอกมีสองคู่
แรงนะตรงเนี้ย
ใช่ไหม
แป๊บกลับกันเด้อจ้า
อืม แรง อืม
อุ้ยดูแดง
มาถาวเลขน้ำปูก่อน
อืม
อืม
อะไรอ่ะ
กลับกันเด้อจ้าเด้อ
จ้าครับแม่สาธุสาธุแม่
จ้า
แรงคุณมา
ฮู้จักแล้วเห็นแล้วสิมาใหม่ใกล้มือกัน
ขนคิง
ตะกี้ก็บ่เป็นจังซี่เนาะ
พ่อขอโชคลาภพี่มีกระดาษไหม
เออกระดาษกระดาษ
ลุย
ขอโชคลาภ
อะไร
ขอโชคลาภหน่อยปู่
ขอโชคลาภ
โปรดภายลูกหลานหน่อยนานๆเจอกัน
เออ เหนือ เหนือตัดเขาเหรอ
ตัดเขาอ่ะพ่อเนอะพี่เขาเอากระดาษขอหน่อย
เออ ปู่เป็นไงบ้างปู่นั่งนั่งดูแล้วเป็นไงบ้าง
อยากไปนั่งตรงนู้น
อืมไปไปไปนั่งตรง
นะเอาพ่อล่มๆพี่เขาคุยแป๊บนึง
โชคลาภนะครับเนาะ
ปู่
เพิ่นว่าเขาห่มมากัน
นิมนต์นิมนต์นั่งตรงนี้เลยค่ะ
ทางบ้านเขาจะพูดอย่างนี้คือเชิญนั่นแหละ
จ้ะ
ใช้คำว่านิมนต์
อ่านิมนต์นิมนต์
ทางทางบ้านเขาพูดกัน
อ่า
อ้าวเบิกทรัพย์ตรง
ปู่ปู่มาสัมผัสดูแล้วเป็นไงบ้าง
อืม เอาดูดีเลย
นะ
โอ
อื้ ม
แรงดีด้วยแรงดี
แรงดีด้วย
โอ้ขนลุก
ด้วย มา
นี่ถือว่าถือว่า
ปู่ปู่ เออปู่สัมผัสได้เนาะ
ถือว่า ลานพญานาคนี่มีบุญมาก
อืม
เพราะว่า
ปู่เวทร่างปู่
มีโอกาส
อืม
เวทใช
จะร่างปู่
่
ร่างปู่เวท
ได้มา
ปู่เวทจะมาเทียม
โอ้รถเจตังแดนไกลแล้วบ่เห็นกัน โอ้ยโอ้นั่นแต่เนาะบัดนี้ ใช่ล่ะโทรศัพท์ข่อยอีกเครื่องหนึงบ่บ่เบิ่งกันบ่เบิ่งโทรศัพท์เนาะเจตังแล่น
สวยแยะ
หนึ่งเจ็ด
อ
ไหนล่ะ
โอ้
ืม
หนึ่งเจ็ด
ตัวสวยเลย
ไปเจนุชยกนะเจตู
ให้ตัวยก
เจตูยก
ขนลุกกันหมดเลย
ยกหน่อย
อ
ฮาดืปูกับคนชิงลูกพี่
ม
อ้ายเมื่อย
น้อง
โอ้
ดิ
เป็นโอ้
อืม
ฮาดพี่น้อง
เป็นยังไงเนาะปู
ปู่เดินทางไกลมาจากกรุงเทพเลยนะครับผม
ตายแล้ว เดี๋ยวซิ่งต่อ
อืม
ปูจะซิ่ง
เดี๋ยวซิ่งต่อ
แล้วสบายแล้วสบาย
ปูจะซิ่งต่อ
เอาปูสิไปล่ะ
โอ้
อืม
ค่ะค่ะ
ไปเร็วจังเลย
ปูจะไปธุระไปธุระปูไปธุระปูจะไปเบิ้งเบิ้งหยังกับปูไปเบิ้งบ้านบ่
อ่า
ไปไปดูแบบบ้าน
โอ
ก็ไปนั่นไปแล้วค่ะเจ๊
้ค่ะ จ้าขอบคุณค่ะ
โอ้ไปแล้วโอ้ยขอบคุณค่ะไม่ไป
ไปนะคะสวัสดีค่ะ
มาเร็ว
เร็วแท้
โอ้มาเร็ว
มาเร็วเคมเร็ว
จังว่าเพิ่นเฝ้าว่าเพิ่นเฝ้า
เออ
ได้ตัวเลขแล้วก็ไป
เดี๋ยวต้องไปนู่นต่อ
ได้ให้
เลย
ไปละเข้มไปละ
ตัวเลขแล้วก็ไปเลย
เอาไปนั่งสั้นบ่
อ่ะ
เออ
ตัวเลข
ไปแล้ว
เออ
ไปเพิ่นเฝ้า
เหรอ
เออ
เพราะว่าเพิ่นสิไปกลับเด้
ป๊าดเม็ดเดียว
เม็ดเดียวค่ะ
เม็ดเดียว
เดียว
โอ้ย
โอ้ยเม็ดเดียวเลยอ่ะ
อืม
ร่างองค์ปู่พญานาค
ถามเจตูแล้วบาทนี้เพิ่นมา
เฮ็ดจังไดเนาะทีนี้
ได้แล้วมาเร็วเข้มเร็ว
จังใด
เพิ่นก็บอกง่ายๆคือปู่กับปู่นี่
อีหลี
เจตูจะปรึกษาเพิ่นตลอด
เออ
เพิ่นจะอยู่เพิ่นจะเพิ่นเพิ่นอยู่กรุงเทพ
มันรู้จักเจตู
อืม
จ้ารู้จักรู้จักกันบัดที่นี่ก็เพิ่นก็เคย เพิ่นก็เคยเป็นเจ้าภาพปู่เวสให้แล้วก็เพิ่นจะซอยทุกอย่างน่ะ เรื่องบวงสอกบวงสรวงอีหยังก็อย่าแล้วเพิ่นก็จะแนะนำตลอดเจตูก็ถือว่าได้ได้รอดตายย้อนเพิ่นได้ดีย้อนเพิ่นตัวเลขนี่เพิ่นก็จะให้มาแล้วพี่น้องสังเกตเบิ่งว่าตัวเลขเจตูกับปู่ตรงกันบ่ที่ปล่อยให้พี่น้องเมื่อคืนนี่
ปล่อยตัวไหนหมดขึ้น
หมู่บ้านนี่ก็71อันเด้เบิ่งน้ำมนตการค่ะแม่
อ๋อ
เจ็ดโต
ฝันเห็นเซเว่นอันเด้น้ำมนตการมาใส่เอา
อ๋อ
ฝันเห็นเซเว่น
อ่าเจ็ดเอาคนตายไปใส่ในเซเว่นนั่นเด้
เซเว่นอัพบ่นี่ เซเว่นอัพบ่
อืม
เซเว่นอัพนี่ละ
เจ้าเขียนวันที่นะเจ๊
เซเว่นอัพก็
เอาเขียนนะ
สิบแปดจุดตัว
อันนี้อันนี้เพิ่นเป็นของปู่เวทบ่
อันนี้ของ ของปู่พญานาคเพิ่นเป็นปู่พญานาค
ฮะ ที่
จ้า
ปู่พญานาค
สาธุสาธุค่
ครับเดินทางปลอด
ค่ะ
ะ
ภัยครับ
ครับ มาเร็วเคมเร็วไปเร็วครับ
เอาเพิ่นมาเขียนเด็กให้ก็เมื่อเนี่ย
ตั้งตัวไม่ทันเลย
แมนคือเพิ่น
เจ้าอธิบายแน่เลขนั่นน่ะ
คือ
เออ
แม่นอะ
อธิบายคน FC บ่เข้าใจที่มายกเพแว่รถ
เออ มา มาถึงกันหนึ่งเจ็ดเลย
จังซี่
ตั้งกล้องก็บ่ทัน
เออ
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 อธิบายได้บัดนี้
ข้อยเลยได้แต่
เพิ่นว่าอั่น
ริ้ว
คือปู่นี่ เพิ่นจะให้เพิ่นเลขเพิ่นจะ เอาตรงๆเนาะเว้าก็เว้าตามความจริง
อืม
เจ็ดหัวเสื้อ
คุณแมวเนี่ย แฟนเพิ่นเนี่ย
อืม
เดี๋ยวนี้บ่มีคนขายให้
ขายหยัง
ใครเลย
ขายหยัง
นี่ละขายเลขนี่ละ
โอ้เจ้ามือ
บ่มีคนขายให้เท่าเดี๋ยวนี้
อา
แมนเจ้ามือย่าน้
โอ เจ้ามือย่าน
บ่มีหม่องสิขายเลยแม่นในหยังกะยาบ่เพิ่นจนบ่
แม่นว่าซั่นเถาะ
แมนคือเพิ่น
คันว่าเลขเจ๊แมวนี่เจ้ามือบ่
โอ
คันแมนคือ้บ่รับ
รับเลย โอ้
เลขเจ๊แมว
เลย ขนาดในกลุ่มเจตู่ก็ยังบ่มีบ้านขายให้
อื ม
โดยเฉพาะคุณแมวถ้าเพิ่นซื้อบ่ว่าลาวฮานอยอิหยังก็อย่าจะบ่มีผู้ขายให้เลย จนเราได้ฝาก
อืม
นี่ล่ะเพิ่นจะให้แค่เม็ดเดียวจั่งซี้ล่ะ
เลขเพิ่นได้จั่งใด
งวด